ถุงมือธานอสยังไงล่ะลูก
ว้าว
เอาไปเล่นนะลูกนะ แต่ว่าอย่าเอาไปทำร้ายคนนะ มันอันตรายนะลูก
ครับพ่อมีมณีครบทุกสีเลย ได้เวลาไปจัดการพวกเกเรแล้ว อุ้ย วันนี้ถึงเวลาเอาคืนแล้ว
เฮ้ยมันมาอะไรอ่ะ
แกต้องโดน
เฮ้ยไปดีกว่าเว้ย
เฮ้ยลูกพี่จะกลัวมันทำไมแค่ถุงมือธานอสของเล่นเองอะ
จะเอ๋ตัวเองเฮ้ย
นี่ลูก ทายสิว่าอะไรอยู่ข้างหลังพ่อนะ สิ่งที่ลูกอยากได้ยังไงล่ะ
พ่อหาเมียมาให้หนูเหรอครับ
ไม่ใช่ นี่ต่างหากเราถุงมือธานอสยังไงล่ะลูก
ว้าว
นะ
พ่อรู้ได้ไงอะว่าหนูอยากได้ตั้งนานแล้ว
พ่อรู้สิ เพราะว่าพ่อน่ะเห็นลูกน่ะเก็บตังค์อยู่ แต่ว่าลูกยังเก็บตังค์ไม่ถึงพ่อเลยซื้อมาให้ก่อน เอาไปเล่นนะลูกนะ แต่ว่าอย่าเอาไปทำร้ายคนนะ มันอันตรายนะลูก
ครับพ่อ
ไปเดี๋ยวพ่อเข้าบ้านแล้วเอาไปเล่นกับเพื่อนนะ
ครับ ว้าวโอ้ มีมณีครบทุกสีเลยลองใส่ดูสิ มาอันหน่อยห้ามมึงเถอะ เหมาะกับฉันพอดีเลย เข้าพอดีเลย ได้เวลาไปจัดการพวกเกเรแล้ว อุ้ย พวกแก จำได้หรือไม่
มันมาแล้วเว้ย
ขอทางหน่อยนะครับพี่
เฮ้ยตุ๊กแก
เฮ้ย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 
ไอออนเอ้ยไอออน
จำได้ไหมว่าพวกแก เคยทำอะไรไว้กับฉันวันนี้ถึงเวลาเอาคืนแล้ว
เฮ้ยมันมาอะไรอ่ะ
ลูกพี่นั่นมันถุงมือธานอสนี่
<laughs> แกต้องโดน
เฮ้ยไปดีกว่าเว้ย
เฮ้ยลูกพี่จะกลัวมันทำไมแค่ถุงมือธานอสของเล่นเองอะ
เออใช่มันก็แค่ถุงมือของเล่นน่ะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ถ้ามันเจ๋งจริงก็เข้ามา
จะเอ๋ตัวเองเว้ย
มันก็แค่ภาพลวงตามันก็แค่ภาพหลอน
ต้องเจอ
เฮ้ย
เฮ้ยนิ้วธานอสพิฆาต
อีกทีสิ อีกทีสิทีสิทีสิอีกที
เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
แก
ขอด้วย